ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ผมก็จะพูดถึงสิบน้ำตกธรรมชาติสร้างสวยที่สุดในโลกนะคะ น้ำตก Gulf of Ireland ผืนป่าและเนินเขากว้างใหญ่ของดินแดนไอร์แลนด์ ได้โอบล้อมน้ำตกที่งดงามไม่แพ้ที่ใดในโลกเอาไว้ แม้จะสูง สามสิบสอง เมตร แต่ละอองน้ำที่เกิดจากการไหลตกกระทบกับน้ำเบื้องล่าง ก็ทำให้เกิดเป็นประกายแวววับปรากฏเป็นรุ้งกินน้ำให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม น้ำตกไนแองการา พรมแดนระหว่างแคนาดาและสหรัฐอเมริกา เซเลบพรมแดงแรงติดชาร์ตมาหลายสมัยกับชื่อเสียงความสวยงามใหญ่อลังการงานสร้าง ที่ตั้งตระหง่านสวยๆเลิศๆ อยู่ระหว่างพรมแดนสองประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกา แม้ว่าจะสูงเพียง ห้าสิบ เมตร แต่ความงามติดอันดับจนทัวร์ต้องแห่มาลงเช็คอิน เซลฟี่กันรัวๆ น้ำตกพีทไวท์ โครเอเชีย จากแอ่งน้ำขนาดยักษ์ที่เกิดจากหินปูนและหินผลึกโดโลไมต์เกิดเป็นก้อนหินแวววาวคล้ายไข่มุก เมื่อมาบวกกับแร่ธาตุในน้ำพุร้อนใต้พื้นดิน เกิดเป็นแสงสะท้อนสีน้ำเงินสลับเขียว เขียวมรกต ก่อนจะค่อยๆลดหลั่นชั้นลงมาถึง สิบหก ชั้น ราว เจ็ดสิบเจ็ด เมตร เกิดเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ในทะเลสาบพีทไวท์ ในเขตอุทยานแห่งชาติพีทไวท์ ประเทศโครเอเชีย เพชรน้ำเอกแห่งโครเอเชีย ที่รายล้อมไปด้วยภูเขามากมาย อีกัวซู พรมแดนระหว่างอาร์เจนตินาและบราซิล จากความสูง แปดสิบสอง เมตร สัมผัสได้ถึงความแรงกระแทกกระทั้นของกระแสน้ำที่ไหลแรง ก่อนจะทอดตัวยาวกระทบลงสู่เบื้องล่าง ไม่ต่างอะไรท่วงทำนองกระแทกกระทั้น เมทัลลิกร็อก ช่างเหมาะกับนักท่องเที่ยวผจญภัยสายฮาร์ดคอร์ซะจริงๆ น้ำตกวิกตอเรีย พรมแดนประเทศแซมเบียและซิมบับเว เพชรเม็ดงามที่เชื่อมระหว่างชายแดนของประเทศแซมเบียและซิมบับเว กับความงามตระการตาของละอองน้ำที่โปรยปรายเป็นม่านน้ำระยิบระยับจากความสูง หนึ่งร้อยแปด เมตร ลงสู่แม่น้ำแซมบีซีเบื้องล่าง น้ำตกไกเอตู ประเทศกายอานา เพื่อแลกกับความงดงามของม่านน้ำจากน้ำตกไกเอตู ที่อยู่ท่ามกลางผืนป่าเขียวขจีก็ความสูง สองร้อยยี่สิบห้า เมตร นักเดินทางสายผจญภัยทั้งหลายไม่ไม่ปฏิเสธที่จะดันด้นค้นหาความมหัศจรรย์แห่งผืนป่าในดินแดนแอฟริกา น้ำตกจ็อก อินเดีย น้ำตกขนาดใหญ่ที่ถูกค้นพบในป่าลึกของอินเดีย ที่ถูกซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผืนป่าเขียวขจี ภาพความงดงามของน้ำตกแห่งนี้เกิดจากม่านขาวที่เกิดจากมวลละอองน้ำสีขาวขนาดใหญ่ของน้ำที่ไหลตกลงสู่ผิวน้ำเบื้องล่าง ที่มีความสูง สองร้อยห้าสิบสาม เมตร ในช่วงน้ำหลากน้ำตกแห่งนี้จะมีปริมาณน้ำไหลผ่านจำนวนมหาศาล ทำให้ยิ่งเป็นน้ำตกที่ทรงพลังมากที่สุดแห่งหนึ่งของอินเดีย น้ำตกซูเทอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ เจ้าของตำแหน่งน้ำตกที่ผอมเพรียว เรียวบางและสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนิวซีแลนด์ ตัวน้ำตกมีทั้งหมด สาม ชั้น แต่รวมความสูงทั้งหมดแล้วสูงถึง ห้าร้อยแปดสิบ เมตร รับมงครองตำแหน่งน้ำตกที่สูงที่สุดในนิวซีแลนด์ไปเรียบร้อย น้ำตกโยเซมิตี แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ฉายาน้ำตกสีเพลิง และด้วยความสูง เจ็ดร้อยสามสิบเก้า เมตร ทำให้น้ำตกโยเซมิตีนี้กลายเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี คือฤดูกาลการถ่ายภาพน้ำตกแห่งนี้ เนื่องจากเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ทำมุมพอดิบพอดีกับสายน้ำ ในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แสงสุดท้ายของวันจะฉาบให้น้ำตกแห่งนี้เป็นสีส้มแดง น้ำตกแองเจิล ประเทศเวเนซุเอลา สวยเพียบพร้อมครบเครื่องทั้งคุณค่าและความงามขนานแท้กับน้ำตกขึ้นชื่อว่าสูงส่งสมชื่อ น้ำตกแห่งนางฟ้าด้วยความสูงเกือบหนึ่งกิโลเมตร เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร เพชรเม็ดงามแห่งประเทศเวเนซุเอลา ที่องค์กรยูเนสโกยกย่องให้เป็นน้ำตกที่เป็นมรดกโลก แถมยังติดอันดับน้ำตกที่งดงามติดอันดับโลก และที่เลิศเลอค่ายิ่งกว่านั้นเข้าไปอีกนั่นคือน้ำตกแองเจิล ยังสวมมงในฐานะน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วย ก็ขอจบคลิป สิบ น้ำตกธรรมชาติสร้างสวยที่สุดในโลกเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณครับ